แกงส้มก็ต้องไข่เจียว กินข้าวกัน วันนี้มีนี่ทอดไข่เจียวมาด้วย แกงส้มไข่เจียว กุ้ง มะละกอ เมื่อวานตำส้มกิน แต่ไม่ได้ถ่าย เมนูหอยมาอีกแล้ว อร่อยมาก เอาหอยไปทอดแล้วก็เอาน้ำตาลคลุกไปได้เลย อันนี้คือแบบกินแค่หอยก็กินข้าวได้เยอะแล้วอะ กุ้ง